ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูปิ่นโต Channel
ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับครูปิ่นโตทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ไปที่หัวไหล่ปุ้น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 แบบนี้ ถ้าเราแบบนี้ปุ้นปุ้นตื่นบอปุ้นปุ้นแบบนี้ คือถ้าเกิดว่าใครที่เขาสลบอยู่เขาจะไม่รู้สึกตัว เราจะต้องตบที่แบบออกแรงนิดนึง ตีแรงมาก แต่ว่าให้ตีที่หัวไหล่ เพราะอะไรหัวไหล่ตรงนี้ค่ะ มันจะมีแต่กระดูก มันจะไม่มีอวัยวะอะไรเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาตีหน้าอก ตรงนี้มีทั้งหัวใจมีทั้งปอด มีทั้งกระเพาะ เพราะฉะนั้นก็คือ ส่วนที่ปลอดภัยที่สุดที่เราจะตบแรงๆได้ โดยไม่ให้กระทบอวัยวะเลย สมมติบางคนเนาะกระดูกซี่โครงหัก ถ้าเรามาตบหน้าอกเขาปุ๊บกระดูกซี่โครงเขาหักมากขึ้น ไปจิ้มปอดหรือจิ้มหัวใจ คนนั้นก็จะเสียชีวิตจากการที่เราไปตบเขานะคะ เขาไม่เรียกว่าตบแบบตบพวกนะลูก <laughs> ก็คือตบสะกิดดูว่าเขาตื่นไหม สมมติเขาสลบเป็นลมอยู่ ถ้าเรากดปึ้งปึ้งแล้วเขากระดิกหรือว่าอืมหรือว่าลืมตานิดนึง แบบนี้เราปั๊มไหมคะ อ่าไม่มีเพื่อนตอบเก่งมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตีแรงๆแล้วเสร็จแล้วเขาแบบกระดิกนิ้วมือขยับตัว หรืออาจจะไม่ลืมตาแค่ขยับตัวหรืออืมอย่างเงี้ย นั่นคือเขายังไม่อ่าหัวใจยังทำงานอยู่ เราไม่ต้องปั๊ม เขาแค่สลบหรือเป็นลม หนูแยกให้ออกระหว่างคนเป็นลมกับคนที่หัวใจหยุดเต้น คนเป็นลมก็คือคนนอนแน่นิ่งแบบนี้เหมือนกันนะหนึ่งก็คือทำอะไรคะ ประเมินคนเป็นลมหนึ่งคือคำดัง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 เออคำชีพจรคำชีพจร ถ้าคนที่เป็นลมธรรมดา หัวใจยังเต้นแรงอยู่ เราจะสามารถคำชีพจรที่ข้อมือได้ แต่ถ้าเกิดคนที่จะให้ดีก็คือให้คำชีพจรที่คอ อันนี้จะเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่คอนะคะหนึ่งคำชีพจรก่อนอ่าได้ไหมมาไม่มา แล้วก็สองก็คือตบดูเขาตอบสนองเราไหมถ้าไม่ตอบสนองคำชีพจรไม่ได้ต้องทำอะไรคะต้องทำอะไรลูกคำชีพจรไม่ได้ตบตีแล้วไม่ตอบสนองต้องทำอะไรคะต้องปั๊มหัวใจอ่ะตั้งใจฟังนะทุกคนจะได้ทำอืมทำทุกคนอ่ะต่อจากนี้จะได้ทำทุกคนนะคะทีนี้การปั๊มหัวใจให้เราวัดอ่ะทุกคนจับดู อ่าตรงลิ้นปี่ตัวเองเห็นไหมที่ว่ามันตรงตรงกึ่งกลางหน้าอกมันจะมีหลุมมันจะมีร่องหลุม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 
มันจะมีร่อง
มันจะมีร่องตรงนี้นะ
ร่องตรงนี้
เห็นไหมทำเจอไหม
ทำเจอไหม ใครไม่มีร่อง
เจอไหมลูก
ผู้หญิงอาจจะยากหน่อยเพราะเรามีหน้าอก
คนอ้วนก็จะทำยากหน่อยถ้าเป็นหุ่นเนาะเราเห็นกระดูกซี่โครงไหมลูกอันนี้คือซี่โครงตัวนี้ก็คือจะเป็นร่อง ร่องกึ่งกลางหน้าอกไหนไหนหนูลุกขึ้นลุกขึ้นยืนลูกลุกขึ้นยืน
เด็กผู้ชายมานี่ลูก
เอาแม่อึ่งดูสิ
เปิดเปิดเสื้อได้ไหม
เปิดเสื้อสิ
มานี่มานี่
ดึงเสื้อขึ้นอาชี้ให้ดูยืนยืนกลางๆยืนกลางๆ อ่ะเห็นไหมถ้าคนผอมเราก็จะหาร่องเจอง่ายนิดนึงนะคะ
ไม่
เสร็จแล้วเราจะเอาสองนิ้วมือวางเหนือจุดที่เราวัด
เอาหายใจ กั้นหายใจเข้าไปเออนี่เห็นไหมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เอาหายใจได้
อ่า <laughs> เราจะวัด
เห็นไหม
สองนิ้วมือ ฟังนะสองนิ้วมือ อันนี้เป็นจุด จุดนี้ใช่ไหมข้างหลังถ้าไม่เห็นลุกขึ้นยืนดูนะลูกทำทุกคนนะ หันกลับมาหาคุณหมอทุกคนจะได้ทำถ้าใครไม่ดูจะทำไม่ได้ทำไม่ได้จะไม่เสร็จแล้ววาง นิ้วสองนิ้วข้างที่ไม่ถนัดลงไปก่อนทำไมต้องวางนิ้วสองนิ้วเราจะหาตำแหน่งในการวางอุ้งมือในการปั๊มหัวใจนะพอเราวางสองนิ้วลงไป
วางสองนิ้ว
อุ้งมืออะดูคุณหมออึ่งทำอุ้งมือจะวางหลังถัดจากสองนิ้วขึ้นไปนะคะเราจะไม่วางทับตรงตำแหน่งนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะมีกระดูกอ่อนนะคะเราจะปั๊มหัวใจตรงนี้กึ่งกลางหน้าอกของเรานะเอาแค่นี้เลยของเด็ก อ่ะพอวาง ซ้ายวางสองนิ้วเสร็จแล้วเอามือขวาวาง มือข้างที่ไม่ถนัดก็จะประสานเวลาปั๊มเราจะไม่นั่งแบบนี้เข่าทั้งสองข้างกางออกนิดนึง ขาชิดกับหุ่นหรือกับคนไข้แล้วยกก้นขึ้นนะเราจะไม่นั่งทับส้นยกก้นขึ้นพอยกก้นขึ้นเสร็จปุ๊บแขนเหยียดตึงทั้งสองข้างกดลงไปแบบนี้
มือมือมาประสานกันนะลูกนะแล้วก็จับให้แน่นเลย เห็นมือไหมลูกแบบนี้นะ
เวลาที่เรากดเราจะไม่นั่งแบบนี้นะคะสังเกตตัวนะตัวเราจะโน้มลงมาข้างหน้า พอเราโน้มลงมาข้างหน้าเราจะรู้สึกว่ามือเราหนักเนี่ยน้ำหนักจะทิ้งลงมาที่มือมือเราจะหนักทันทีตอนนี้ถ้าเราจะอยู่แบบนี้เราจะไม่มีแรงกดเราจะต้องโน้มมาข้างหน้าโน้มมาข้างหน้าให้เยอะๆนะคะแบบนี้แล้วเวลากดก็คือ กดลงไปโดยใช้แรงน้ำหนักจากหัวไหล่จากตัวกดลงไป
ให้ลึกสามส่วนสี่นะลูก
นะคะ เราจะไม่ยกมือแบบนี้นะ ถ้ายกแบบนี้ก็คือใช้แต่มือในการกดเหมือนนวดทอดเหมือนนวดแป้งนี่ไม่ได้นะคะเราจะไม่ได้นวดแป้งเนาะเราก็จะกดลงแบบนี้นะคะ อ่า <laughs> แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเวลากดแล้วใช้หัว ถ้าถ้าเรากดเราต้องเห็นไหมสังเกตหัวคุณหมอนะ จะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบเนี้ย เราทำแบบนี้ปุ๊บ แรงน้ำหนักมันจะมาอยู่ที่หัว มันจะไม่ลงที่มือเนาะ เพราะฉะนั้นให้กดแค่นี้ อย่าทำอย่าเอาหัวแบบนี้นะลูก ถ้าเอาหัวแบบนี้ปุ๊บนี่จะไม่มีแรงเลย อ่ะ เข้าแถวสองแถวมาเลยค่ะนะคะ ตรงอุ้งมือเนาะ เราจะเอาข้างนี้ เข้ามาชิดยกขาขึ้น กางขาออกนิดนึง ต้องกางขาออกนิดนึงนะ เพื่อรองรับน้ำหนักเรา ถ้าเราอยู่แบบนี้เราจะไม่คงทนนะ จะต้องกางออกเพื่อให้มันคงทน
เวลาเรานับนะลูกลืมบอกไป
กดลงไป
นับ
กดลงไป
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก
เออลืมสอนนะ อ่า ทีนี้
อ่าเดี๋ยวฟังหมออีกก่อน
อัตราการนับเนาะ เมื่อกี้หมอก็ลืมบอกไป อัตราการนับเราจะนับอยู่ที่ สามสิบต่อสอง คำว่า สามสิบต่อสอง ก็คือปั๊มหัวใจนะ สามสิบ ครั้ง สลับกับเป่าปากสองครั้ง แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเขาไม่ค่อยทำการเป่าปาก เนื่องจากว่ามีเชื้อโรคระบาดเนาะ มีเชื้อระบาดทางเดินหายใจเหมือนโควิดเนี่ยค่ะ เนาะ ทีนี้ก็เลยอ่าไม่ทำการเป่าปาก แต่ว่าอัตราการปั๊มก็คือจะ สามสิบ ครั้ง ถ้าเราเหนื่อยก็คือสามารถสลับคนอื่นได้ วิธีการนับจะต้องมีสองพยางค์เพื่อให้ได้หนึ่งวิเท่ากัน หนึ่งวินาทีแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอาจจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะเร็ว ทีนี้เราก็เลยเอาคำว่าและมาเชื่อมนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบนะคะ หลังจากนั้น สิบเอ็ด สิบสอง มันจะเป็นสองพยางค์อยู่แล้ว เราจะนับให้เป็นที่สองพยางค์นะคะ โอเคเนาะ ร้อย ร้อยเท่าไหร่
สามห้า
ร้อยเท่าไหร่ สามห้าเท่าไหร่ สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบนะคะ เท่ากับว่าเราปั๊มทั้งหมดไป ร้อยห้าสิบ ครั้ง แล้วก็จับชีพจรดูว่าคนเนี้ยชีพจรมาหรือยัง ถ้าคลำได้ปุ๊บ เราก็หยุดปั๊ม แล้วก็รอรถกู้ชีพมา แต่ถ้าเกิดว่าปั๊มไปแล้วคลำชีพจรยังไม่ได้ เราก็ปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่ารถจะมาถึงนะคะ อ่ะ ต่อ
โอเคปั๊มต่อ นับด้วยลูก
ไปกดลงไป แรงส่งจากตรงนี้ กดแรงๆ
และสองและสาม
เอากดลงที่อุ้งมือ กดลงที่อุ้งมือแบบนี้ อ่า นับด้วย นับด้วย ไม่มีใครนับให้เรานะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้เอาใหม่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 
นับ นับ หนึ่งและสองและสามนับ
ตรงนี้ตรงนี้
นับแต่ลูกหมอไม่ได้ยินเลย เอามา
นี่นี่เอามือข้างหน้า
นับ หนึ่งและสอง หนึ่งและสองและสามและสี่ หนึ่งและสองและสาม เป็นจังหวะลูกเอาลูกอ่ะ
ได้
หนึ่ง ดูนะดูนะอ่ะลูกดูนะ หนึ่งและสองคือจังหวะที่หนึ่งมันจะลงเนาะไม่ใช่หนึ่งและสองและสามอันนี้ไม่ใช่นะ คือเรานับหนึ่งนี่แหละ แต่เอาและไว้เอาและไว้ในใจก็ได้และเบาๆหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าแต่เราไม่ต้องหนึ่งและสองและสามอย่างนี้ก็ได้ เอาและเบาๆในใจ แต่ให้เราเป็นว่าหนึ่งจริงๆเรานับหนึ่งสองสามนั่นแหละ แต่เรานับหนึ่งสองสามบางคนมันนับเร็ว ถ้าปั๊มอย่างเงี้ยคนไข้ตายก่อนได้อย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าปั๊มแบบปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยคนไข้ก็ตายก่อนเหมือนกัน จังหวะการเต้นของหัวใจเราก็จะเต้น
ให้เพื่อนมาทีนี้ทีนี้นะนับเสียงดังๆหน่อยเด้อ
เพราะฉะนั้นเราต้องปั๊มให้ได้จังหวะหัวใจหนึ่ง
ถนัดข้างไหน
และในใจก็ได้หรือและเบาๆ
ถนัดข้างไหนขวากับซ้ายแต่หนังสือข้างไหนยกมือขึ้น
หนึ่งและสองและสามและสี่เอาโอเคเอา
แต่หนังสือข้างขวา ทีนี้มีปีกใช่ไหมลองมาสองนิ้วสองข้างนี่เป็นถนัดนี่นี่ตรงนี้
กดลงไป เออ
แล้วเอาข้างนี้มา
ถ้าหนูกดได้แล้ว
ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องยกนิ้วข้างนี้ขึ้นนะลูกนะแล้วเอาตัวนี้มา
หนึ่งและ
เออมาประกบ
เป็นจังหวะต้องเป็นจังหวะให้สัมผัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากดลงไปให้มันเสมอ
เออ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้ากดลงไป
เหยียดขาเต็มที่หรือยังโอเคหรือยัง อ่ะกด
เอาแรงกดลงไป
นับด้วย
เห็นไหมถ้าเราเอาหัวปั๊มแขนมันจะไม่มีแรง
เสียงดังได้ไหมลูกอันนี้เอาใหม่นะลูกมันไม่ได้มันเหมือนกระดูกหัก
ลงไป
เอาใหม่เอาใหม่วางมือใหม่เอาใจเย็นดิ
เอาหัวไม่ปั๊มไงเราก็โยกตัวเราลงไปสิลูกกดลงไปเออนั่นแหละอีกกดลงไปอีก
นี่ตรงเป็นจุดเนาะเสร็จแล้วเอาฝั่งนี้มา
เออนั่นแหละไป มาต่อ เอาใครได้แล้วไปเอาแว่นตานะคะแว่นตาแล้วก็นั่งรอเพื่อนวัดก่อนลูกวัดยังไง
ค่ะ โอเค เออทีนี้ได้
หนูถนัดข้างไหน
เดี๋ยวใจเย็นๆทีนี้เอาไม่ไม่ต้องวางมือตัวเองดูตัวนี้เลย
ถนัดข้างนี้เหรอเอานิ้ววางเนาะ วางตรงนี้
อ่ะถูกละหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้า
กดมาข้างหน้า
โอเค แต่เมื่อกี้นี่มันอาจจะมีการเคลื่อนของมือพยายามอย่ายกมือออกจากจุดแรกๆเนาะ
โอ้เยี่ยมมากนี้แรง
ก็ถ้าหนูออกจุดแรกมันอาจจะผิดตำแหน่งไปนะไปโอเคไปเปลี่ยนชุดเลย
อ่ะนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการหัดว่ายน้ำของเด็กๆนะครับอ่าตอนนี้คือการปฐมพยาบาลนะครับคนจมน้ำเบื้องต้นนะครับ จากคณะคุณหมอนะครับ นะครับจากโครงการนะขอบคุณโครงการดีๆนะครับจากคุณหมอนะครับอำเภอสุวิสัยนะครับของเรานะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวดูกิจกรรมต่อไปของเด็กๆครับ ต่อเนื่องจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับอันนี้การช่วยคนจมน้ำนะครับว่าเราจะใช้อะไรอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการช่วยคนจมน้ำนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างจาก คณะครูวิทยากรนะครับ นะครับขั้นตอนแรกนะครับคือการโยนเชือกนะครับช่วยคนจมน้ำ อันนี้คือ
อ่ามันไกลไปหรือเปล่าอ่ามันน่าจะพอดีเลยนะครับ
การตอนแรกนะครับในการใช้เชือกนะครับ ก
โยนให้ข้าม็ศีรษะนะครับถ้าไม่ข้ามศีรษะเป็นยังไงไม่ถึง
เอาไปใช้นะครับถ้าเป็นตอนจริงนะครับถ้า
นะครับ
อุปกรณ์นะครับไม่มีเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเองนะครับ
ต้องโยนให้ข้ามศีรษะนะครับ
อันนี้เป็น
ข้ามไหมแบบนี้ข้ามนะครับอ่าเวลาดึงสายยาวเลยย่อตัวลงก็ได้
การ มือดูนะครับเป็น วิธีนะครับ โยนไปต้องโยนให้ข้ามนะครับ กับผู้จมน้ำนะครับ
อ่านะครับดึงให้เข้าเร็วที่สุดนะครับอ่าอีกสักรอบอีกสักรอบนะครับ
อย่าโยนให้ตรงนะครับโยนให้ข้ามไปนะครับ
อ่าลูกจับจังหวะดีเด้อเวลาลูกโยนนะครับต้องให้ข้ามศีรษะนะครับ
เราจับนะครับ ข้ามศีรษะ
อ่าไม่ถึงนี่ไม่ได้นะครับ
อ่ะอันนี้ให้เด็กๆนะครับ ได้ลองทำเองนะครับผม
อ่าจับดีๆได้พระเอก อ่าสอนนักเรียนถ้าไม่กลัวน้ำก็ไม่เป็นอะไร นะครับนอกจากนักเรียนที่มีภาวะกลัวน้ำมากๆนะครับ น่าโดนน้ำไม่ได้อย่างนี้นะครับอ่า ก็จะพบบ่อยลูกในในยุคสมัยนี้ มันจะผ่านเนี่ยโยนท่ายืนยืนดีๆแซะไปกำกับที่ท่ายืน ถ้าเขาดึงแรงใช่ไหมลูกเขาดึงแรงอ่าไม่เป็นไรนะไม่กลัวน้ำอ่าผู้ประสบภัยดึงแรงเลยลองดูนะครับว่ามันจะสู้แรงไหวไหมดึงแรงว่าอ่าโยนให้ข้ามศีรษะ เอาขามบ่พานวะนี่เออเอาได้อยู่ดึงแรง ย่อลงย่อลงหน่อยเออเอาใครดูแห้งดีอ่าอย่างดีที่ที่ที่ร่างกาย สูงใหญ่นะเขากระชากเลยดิลูกถ้าเขากระชากเราจะทำไงตกลงไปทั้งสองด้วยแบบนี้นะครับจากจะช่วยได้หนึ่งคนก็อาจจะกลายเป็นจมทั้งสองคนโยนให้มันตรงกันก็ได้ลูกเขาจะให้โยนพร้อมกันหมดเลยเป็นคู่ใครคู่มันก็ได้
อ่ะนะครับนี่เป็นกลุ่มนะครับทำเป็นกลุ่มนะครับ
เวลาโยนจิกหัวมันก็ อ่าคนคนคนที่นั่งอยู่นะ เออภาษาเล่าเลยอ่าเอาตะโกน ไม่ถึงหนึ่งคนนะครับมีหนึ่งคู่ไม่ถึงเอาใหม่ลูกอ่ามันมันจะมีเส้นหนึ่งสี่เมตรให้เข้าไปก็ได้อ่าเพราะว่าเกินเสาแรกมันจะเป็นห้าเมตรใช่ไหมลูก อ่าลูกเข้าไปอีกก็ได้หนูลูก
อ่ะอันนี้เป็นชุดที่สองนะครับอ่าเด็กจากสีชมพูเราก็
โอ้จมเลยลูกแกล้งจมเลย
ทำแล้วนะครับ อ่าสองคนนะครับในดินนะครับนะฮะหน้า
โยนไม่ผ่านโอเค อ่าเชือกพันหนึ่งคู่หรือเปล่าอ่าคู่ไหนเชือกพันก็เอาไหม ลูกสาวยังน่าไหมตัวยังไงฮะ เออเอาเอาหมอนี่กำลังเรากำลังเราขามือเอาขามือลูกขามืออะไรแกล้งไปเลยไม่เป็นไรถ้าไม่กลัวนะลูกอ่าถ้าไม่กลัวก็แกล้งไปเลยแต่ว่าอย่าทำจริงเนี่ย นะครับ โอเคโอ้ยโยนใส่คู่หรือเปล่าเนี่ย แหมลูกทันเนาะ อ่าไปไปเร็วๆดึงแรง อ่า
อ่านะครับเป็นตอนที่สามนะครับแรกตะโกนนะครับโยนแล้วก็นี่คือยื่นนะ
ตะโกนโยนยื่นเลยนะครับ
ยื่นไม้นะครับ
อ่าเข้าไปยิงเข้าไปยิงอ่าเข้ายังไงลูกโยนยังไงโยนเยี่ยมเยียนเหมือนเดิมนะครับเวลาแต่ว่าเราเราเรา
ไม่มีทอวีซีก็สามารถใช้ไม้นะครับ แทนได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ คุณครูวิทยากรจะทำให้ดูนะครับ
เราจะเอาท่อเข้ายังไงเอาไม้เข้ายังไงเราจะไม่แทงเข้าตรงเลยนะครับ
การแทงไม้เข้านะครับ
เผื่อมันทิ่มตาเขานะครับ
ให้คนจมน้ำนะครับจับนะครับ
อ่าให้เข้าด้านข้างนะครับอ่าให้เข้าด้านข้างนะครับ อ่าท่อนี่สองเมตรนะครับอ่าเราเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับอ่าเข้าไปอีกไม่ห่างนะครับอันนี้อ่า
ออกไปด้านข้างนะครับ
อาจจะเจอแบบสั้นอาจจะเจอแบบยาวนะครับ อ่านะครับเข้ายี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  เอาตะโกนยังไงเห็นคนจมน้ำตะโกนดังๆแล้วกัน อ่าพูดพูดไงพูดไง
อ่านะครับการยื่นไม้นะครับ ก็มีเทคนิคนะครับไม่ใช่ว่าแทงลงไปเลยนะครับ
อ่าภาษาบ้านเราก็ได้นะครับอ่าภาษาอีสานก็ได้นะครับแต่ถ้าถ้าเจออยู่ภาคใต้จับสองมือ
นะครับเดี๋ยวให้เด็กๆนะครับลองทำดูนะครับ
โอเคได้ระยะเลย
จริงๆแล้วการจับนะครับ
อ่าดึงแน่นนะถ้าดึงไม่แน่นร่วงนะถ้าดึงถ้าถ้าไม่แน่นร่วงเลยร่วงไหม ร่วงไหมโอเคเยี่ยม อย่ามันร่วงดึงไปก่อนเลยอ่า เตรียมคู่ลูกเออง่ายลูกถ้าเรารู้วิธีมันนะครับ
อ่านะครับก็เป็น ขั้นตอนนะครับ การช่วยเหลือคนจมน้ำนะครับ ก็แบบละเอียดนะครับ
อ่ามาเร็ว
ก็เอาไปดัดแปลงใช้นะครับ ถ้าไม่มีท่อก็ใช้ไม้นะครับที่อยู่ข้างๆนะครับ
อ่ามาลูกมา
ไม่มีเชือกไม่มีอะไรเราก็ใช้พวกเถาวัลย์อะไรที่
อ่าเตรียมเลยลูกเตรียมเลย
ยาวๆนะครับดัดแปลงนะครับ ก็บูรณาการนะครับในการใช้นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราอาจจะได้ดูนะครับคลิป
ใครที่มีเล่มนะลูกจดเล่มเลยลูกเราจะได้มากลับบ้านกันนะครับ
ขั้นตอนการ หัดว่ายน้ำนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันครับ
อ่าจมน้ำจมน้ำเออเอา